สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงาม ของสอสุริยันฟาร์มมื้อนี้มวยแทนพี่น้อง <laughs> เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งจักโตสรุปแล้ว
สองตัวครับ
2โตสวัสดีครับท่านผู้ซอย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่แรกเพิ่นท้องจักโตได้ลูกจักโตแล้วเนี่ย
ตัวแรกครับ
ตัวแรกในท้อง
แม่นครับ
ตัวแรกนะครับก็พอนี่เนาะ
แม่นครับ KF
KF31 มีใบมีหลอดครับพี่น้องใบ KF นะครับเนาะ
ครับผม
ผสมไปเมื่อ14 สิงหาที่ผ่านมา จักเดือนแล้วนี่
6 เดือนกว่าสิ6เดือน
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา6 เดือนเต็ม
6 เดือน6 เดือน
6เดือนเต็มประกันท้อง
ครับผม
ประกันท้อง KF31 ลูกแรกพี่น้อง ท้ายสูงอ้าวก่อนไปหาท้ายสูงถามราคาก่อนเท่าไหร่
165,000
165,000ท่านผู้ซอยสูงเท่าไหร่
160ครับ
สูง160เบิ่งเด้อพี่น้องงัวถ่วม งัวสิประมาณ165เนาะ
65บวก
65บวกนะครับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาดยาวอาดลาดเลยพี่น้องสี่เหลี่ยมอีหลีเกือบ 2 เมตรเนาะครับโตเพิ่นเนาะ
ครับ แมน
เป็นสายกระทบหูดำคีบหูดำแข้งขาหนาขาคอขาดำขาใหญ่
ครับนมสีเต้า
เรื่องกระชับ นมไม่มีติ่ง
ไม่มีติ่งครับสีเต้า
ไม่มีติ่งโอ้หูหูหูง่วงหูพี่น้องสุดยอดเลย
นมสีเต้า
นมสีเต่าข้อสร้างงาม
ครับ จับได้บายได้
นะเอิกกว้างนะครับเนาะ
บ่ทันได้ขี่เบิ้งเท่านั้น
<laughs> เพิ่นว่าสิขี่ไปหน้าบ่นอว่าซั่น <laughs> ท่านผู้ซอยเพิ่นว่า
5,000
165,000 บาทราคาห้องพี่น้อง
ราคาห้องครับ
โอ้แข้งขางามเลยพี่น้องแม่นี่คือตัวที่หนึ่ง
ครับผม
เอาเพิ่นผูกไว้ก่อนบ่
ปลูกไว้
ผูกไว้ใส่ เดี๋ยวผูกไว้กกใหม่ก่อนก็ได้เดี๋ยวจัง
มา
เอาตัวที่สองมาเบิ่งนะครับเนาะ
หาไปลูกมะ ครับผมแป๊บหนึ่ง
ออกมาแล้วครับแม่ที่สองพี่น้องโอ้แดงจนกำแดงองค์ตรงเลยครับท้ายสูง140นิดๆนะครับเนาะ
แมน
140เกือบ145นะครับ เป็นไทยกลางลูกผสมบามันนะครับแดงองค์ตรงเลยพี่น้องลำโตยาวขวัญอยู่หมองนางทับข้อสร้างงามแม่นี่ เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วนี่ ลูกตัวที่
ตัวที่สองในท้องถ้า ที่สมไว้ถ้าติดแมน
ถ้าติดตัวที่สองอยู่ในท้องโอ้หูดึงมาเป็นบามันเลยพี่น้องเนื้อเอิกกว้างครับแดงมุ้ยหม่องแป้วเลยผลผสม KF68 ไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่23 ธันวากะ 2 เดือนเต็ม
ได้ 3 รอบ 3 รอบก็2 เดือนเต็มก็ซ้ำเกือบ 3 รอบ
2 เดือนเต็ม ครับ3 รอบ2 เดือนเต็มท่านในเศร้า
แม่นครับ
ตีเป็นว่า
ท้องว่าง
ท้องว่างละกันท่านในประกันเนาะครับเนาะ
เอาไปรุ่นเอาเลย
เอาไปรุ่นเอา
เอาไปรุ่นเอาแม่นครับเขาเปิดแบบท้องว่างนะ
เปิดเป็ดท้องว่างนะครับเนาะรุ่นเอาหรือถ้าเชียงให้มันใจกะมาเศร้าเอา
ครับผม
มาเศร้าเอาได้จักบาทแม่เนี่ย
69ครับ
69นะครับมวยแทนพี่น้องต้องรอพี่เลี้ยงทรงสิก <laughs> 69,000 บาทคือราคาห้อง
ราคาห้อง
นุ่มมีติงบอเนี่ย
บ่ครับ
บ่มีเนาะครับเนาะ
ครับ
ประกันตำนี้
ครับขาทกขาถอนประกันเลยสวงสุด
ประกันตำนี้ ประกันตำนี้ท่านเนี่ยประกันแค่ท้อง
แม่นครับ
โคนหางใหญ่พี่น้องโอ้ใส่ได้เลยครับท้ายสี่เหลี่ยมเลย
แม่นครับไทยไง
ท้ายสี่เหลี่ยมท้ายใหญ่พี่น้องกล้ามเนื้อถือว่ามาดี
ครับผม
69,000 บาทคือราคาห้อง
ครับผม
บ้านแถวพี่น้องสนใจงัวสองอันแม่ใหญ่ๆนี่โทรมาเบอร์ได้ครับนี่ ครับ ครับ
084-238-0630
ครับ
สุริยันฟาร์ม
สอสุริยันฟาร์มนะครับ บ้านจอกเนาะ
เอาน้องมายอด
บ้านน้องมายอด <laughs> บ้านจอกว่าบ้านน้องมายอด
น้องมายอดครับ ครับผม
ตำบลดงบัง
ครับผม
อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญมือนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิงทั้งหมด สองแม่นะครับแม่นี่เอาเดี๋ยวทวนนิดนึงพี่น้องแม่นี่ 69,000 บาทราคาห้องถ่ายสูงประมาณ140นิดๆแดงมุ้ยหม่องแป๋วเลยพี่น้องแดงองตรงเลยครับแดงจนกำ
ครับผม ราคาห้อง
ผสมKF68 ไว้2 เดือนท่านในเศร้านะครับเนาะ
ครับผม
ถือว่าท่านในเศร้า
เอาไปรุ่นกัน
เอาไปรุ่นกัน 69,000 บาท บ่าวจูนว่าสิวายังโนบังหันเนาะ ลูก2
ลูกตัวที่สองครับถ้าท้องถ้าท้องครับถ้าตรวจท้อง
ลูกที่ 2ในท้องครับ แล้วก็แม่นี่
65,000
165,000 บาทพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งไล่ละเอียดนิดนึงครับแม่นี่ท้องสาวท้องแรกเนาะ
ท้องแรกครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
KF31
ครับผม
จักเดือนให้บางหัน
6 เดือน
6 เดือนพี่น้องเครื่องงามครับโค่นหางกลมโอ้ยเครื่องงามอีหลีเด้พี่น้องซื้อว่าใส่ได้ครับ165บวกลบ
แม่นครับ บวกไปเลยบ่ต้องลบ
<laughs> บวกไปเลย
รุ่นนี้บวกให้เลยบ่ต้องลบ
สูงท่วมหัวนะครับ 160,000 บาทราคาห้องของเพิ่นสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวจูนหาเบิ้งอีกนิดนึงพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ้งคักๆครับ รายละเอียดนะครับนอกกล้ามเนื้อดีครับท้ายสูงหลังเทียงเลยข้อสร้างงามลึงบักพร้าวใหญ่ขวัญอยู่หม่องดังทับหลังเปเลดเฟดเลยพี่น้องเป็นลูกกระทบเนาะหูเสมอปากครับคลิปหูดำ
ครับผม อันต้นไป
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ต้องขอบคุณสอสุริยันฟาร์มครับท่านผู้ซอยสุริยันเป็นอย่างสูงนะครับสิ่งให้บ่าวจูนผ้าพีผ้าหนองเมื่อเบิงง่วงงามๆในเมื่อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูนไลเดอร์
ครับผม
by หัวดงซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิงง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตัวน้องเบิงเพิ่นยืนที่พี่น้อง จึงพึ่งอยู่
เรียบ
นี่ห่มได้ครับเนี่ย <laughs> ยืนงามครับง่วงมีนี่อู้ข้อสร้างงาม
เรียบ
สุดยอด สุดยอดนะครับขอบคุณท่านผู้ซอยสุริยันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ